ผมมีซองใช่ไหม ข้างในซองนี้มีคำทำนายอยู่นะ แล้วผมมีไพ่อยู่ สำรับหนึ่ง อ่ะคิด ระหว่างหนึ่งถึงห้าสิบสองอ่ะคิดชอบใบที่เท่าไหร่ ใบที่เท่าไหร่นะใบที่สามสิบห้าครับอ่ะคิดบอกว่าคิดชอบใบที่สามสิบห้านะในเนี้ยมันมีคำทำนายนะผมจะเอาคำทำนายวางไว้ตรงนี้ ไม่มีการสลับคิดบอกว่าชอบใบที่สามสิบห้านะอ่ะโอเคนะครับ ดูนะครับไพ่หนึ่งสำรับนะ โอเคนะครับ อ่ะหนึ่งสำรับนะครับ ใบที่สามสิบห้านะดูนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบ สิบนะ นี่เพื่อนๆให้คนดูแจกได้เองเลยนะ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดสามสิบสองสามสิบสามสามสิบสี่ สามสิบห้าครับ สามสิบห้า ดูใบที่สามสิบหก เอโพแดง สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ อันนี้สามสิบห้านะ สามสิบสี่ สามสิบสาม สามสิบสอง เห็นไหม แต่ละใบไม่เหมือนกันใช่ไหมคิดเลือกใบที่สามสิบห้า สามสิบห้าเป็นเบอร์อะไร อ๋อ เป็นเบอร์สามโพแดง เออ นี่นะครับสามโพแดงนะครับ เออ คนนี้นะ ให้คนดู แจกไพ่เองได้ ไม่มีการแบบแจกสลับแจกฝีมือนะ แล้วในซองนะครับ มีไพ่ใบเดียวนะ ในซองมีไพ่ใบเดียวคนดูตรวจซองได้ นะครับ อ่า อ่ากลนี้ชื่อว่ากล X-act ผมเข้าใจว่ามันอ่านว่า exact นะ อ่ามันน่าจะทำมาล้อล้อเลียนคำว่า exact นะครับ exact เป็นกลคำทำนายที่ ผมชอบที่สุดผมว่ามันแฟร์ มันแฟร์ตรงที่ใบที่เท่าไหร่ มันไม่มี choice อื่นเลยอ่ะมัน หนึ่งในห้าสิบสองอ่ะ คือ ไม่ว่าคนดูจะพูดเลขอะไรมา คุณต้องทำให้ไพ่เบอร์สามโพแดง มันไปอยู่ที่ตรงนั้น โดยที่ไม่ได้ใช้ sleight of hand ด้วยนะ อ่า คนดูแจกเองได้อะเปิดเองได้อะถือว่าเป็นกลเทพเลยนะกลเนี้ย เอางี้ดีกว่า any card at any number กลไหนก็ตามนะ ที่เป็น any card at any number นะ มึงจะใช้ฝีมือ มึงจะใช้กิมมิค มึงจะใช้หาอะไรก็ได้ แต่ไม่ใช้หน้ามานะ เอากลที่เล่นสดเล่นจริงได้นะ ผมว่าหากลมาชนะกลเนี่ยยาก ยาก X-act เนี่ยหากลมาเหนือกว่ามันนะ ที่เป็น any card at any number นะ หากลมาชนะชนะอันเนี้ย ยากครับ ยากครับ ก็กลนี้เป็นกลติดกระเป๋าผม กลนี้ถือว่าเป็นอาวุธหนักแล้วก็คิวนักมายากลได้